สวัสดีค่ะเพื่อนๆของ podcast Kru Beyond นะคะ กับการอ่านบทวรรณกรรมจีนอมตะเรื่องสามก๊ก ในหนังสือชื่อสามก๊กฉบับนอกทำเนียบ ขงเบ้ง เล่าเป็นภาษาไทยโดยยาเส้น ซึ่งยาเส้นนั้นน่ะนะคะ ได้นำตำนานสามก๊กมาเล่าในแบบที่แหวกแนวออกไป จากฉบับแปลไทยที่เคยมี เพราะเขานะคะต้องการเขียนให้เป็นเรื่องที่อ่านเล่นเบาๆสบายๆ มารับฟังกันได้เลยค่ะ
เยือนกระท่อมหญ้าสามคราครั้ง มีใครหรือรู้โชคชะตาตน ข้านี่แหละฝึกฝนรู้ตนอยู่ วันเวลามาใกล้ใคร่ครวญดู ต้องไปสู่ความยากลำบากเอย บทกวีของขงเบ้ง สำนวนแปลของสังพัฒโนไทย ปรีชาญาณของขงเบ้งแห่งโงลังกัง เลื่องระบือเกริกไกลนัก เล่าปี่เชื้อพระวงศ์ผู้หวังจะทำนุบำรุงแผ่นดินให้เป็นสุข จึงปรารถนาใคร่ได้ขงเบ้งเป็นกุนซือที่ปรึกษา แม้จะมีมุนีเต๋าผู้หวังดีเตือนสติเล่าปี่ว่า ซึ่งแผ่นดินเป็นจลาจล จะมาหาขงเบ้งไปช่วยทำนุบำรุงให้เป็นสุขนั้น ก็เห็นว่าท่านมีน้ำใจสัตย์ซื่อรอบคอบดีแล้ว แต่ว่าประเพณีแผ่นดินนี้เกิดจลาจลแล้วก็เป็นสุขเล่า เป็นสุขแล้วก็เกิดจลาจลเล่า เป็นธรรมดามาแต่ก่อน แลซึ่งท่านจะคิดอ่านปราบปรามแผ่นดิน อันถึงกำหนดจลาจลแล้วให้กลับเป็นสุขนั้น เกือกจะไม่สมความปรารถนา ก็จะป่วยการเสียเปล่า อันเกิดมาเป็นคนทุกวันนี้ ก็สุดแต่บุญแลกรรม จะหักวาสนานั้นไม่ได้ แต่เล่าปี่ไม่ได้เชื่อฟัง เขาส่งเตียวหุยนำทหารไปเชิญขงเบ้งมาพบ เตียวหุยขี่ม้านำขบวนไปถึงเงื่อมเขาโงลังกัง เห็นเป็นชนบทกันดารก็รำพึงว่า ไอ้พี่เรามันจะบ้า ไปเชื่อคำเล่าลือของชาวบ้าน บ้านนอกคอกนาหูป่าตาเถื่อนเยี่ยงนี้ จะมีอัจฉริยะอยู่ได้อย่างไร เตียวหุยสืบถามเส้นทางจากชาวบ้าน มาจนถึงกระท่อมหญ้าของอาจารย์ฮกหลงขงเบ้ง เตียวหุยลงจากหลังม้า พอดีกับที่ประตูกระท่อมเปิดออก เห็นหนุ่มน้อยท่าทางเป็นคนร่ำเรียนหนังสือ แต่สวมอาภรณ์ผ้าดิบ เดินถือคันเบ็ดออกมา เจ้าหนุ่มนั้นมิได้สนใจใยดีอาคันตุกะ มิมีแม้แต่ชำเลืองมองสักน้อยหนึ่ง เจ้าหนุ่มเดินไปถึงสระแล้ว หย่อนเบ็ดลงนั่งตกปลาเฉยอยู่ เตียวหุยระงับอารมณ์ ลูบหนวดกระด้างไปมา ตะโกนว่า ที่นี่ไม่มีใครอื่น เจ้าคือขงเบ้งเป็นแม่นมั่น จงไขเปิดหูฟังให้ดี บัดนี้ พี่ชายของข้า เล่าปี่ ผู้เป็นอาฮ่องเต้ มีความเมตตาจะชุบเลี้ยงเจ้า ให้เจ้าได้ทำราชการด้วย จงรีบไปเก็บข้าวของ ติดตามข้าไปเดี๋ยวนี้ ฝ่ายขงเบ้งนั่งนิ่งคล้ายไม่ได้ยิน ทันใดนั้น เขากลับกระโดดขึ้นตะโกนด้วยความดีใจว่า ติดเบ็ดแล้ว แต่ครั้นเห็นว่า มิใช่ปลากินเบ็ด หากเป็นกุ้งตัวเล็กๆ จึงเหวี่ยงเบ็ดกลับไป พร้อมกับบ่นดังๆว่า ปลาไม่มา เสือกมาแต่กุ้ง ไปไป ไปให้พ้นพ้น เตียวหุยแม้จะทึ่มทื่อ สติปัญญาน้อย แต่ก็ฟังออกว่า ขงเบ้งด่ากระทบกระเทียบตน เป็นกุ้งฝอย จึงโกรธจัด ตะคอกสั่งทหารด้วยเสียงอันดังว่า จับมันมัดเดี๋ยวนี้ แต่ขงเบ้งมิสะดุ้งสะเทือน คงนั่งเฉยอยู่ ครั้นทหารกลูกันเข้าถึงตัวขงเบ้ง เตียวหุยเองกลับได้คิดว่า งานนี้เล่าปี่ผู้พี่สั่งกำชับกำชามาหนักหนาว่าสำคัญมาก จะผิดพลาดไม่ได้ ครั้นจะจับมัดไปก็เกรงจะผิดคำสั่งเล่าปี่ จึงร้องสั่งว่า เฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุด เรากลับกันก่อน พระจะหนีก็ปล่อยไปก่อน พระมันหนีไม่พ้นวัดดอก ไม่วัดโน้นก็วัดนั้น บัญชีนี้ค่อยมาชำระกันทีหลัง ว่าแล้วเตียวหุยขึ้นม้าควบกลับเมืองอย่างฉุนเฉียว เล่าปี่ไม่ละความพยายามสั่งให้กวนอูออกไปเชิญขงเบ้งอีก คราวนี้กวนอูขนเงินทองแพรต่วนบรรทุกเกวียนไปหลายเล่ม กวนอูขี่ม้านำกองเกวียนไปก็ยิ้มแย้มพรึมพรำว่า มังกรหลับก็หลับเถอะวะ ได้กลิ่นทองที่คล้ายจะตาลุกวาว รีบตามก้นข้ากลับมาแน่ๆ กวนอูมาถึงกระท่อมหญ้า แลเห็นหนุ่มน้อยนั่งตกปลาอยู่ริมสระ จึงเข้าไปคำนับว่า ท่านนี่หรือชื่อขงเบ้ง บัดนี้เล่าปี่ผู้เป็นเชื้อพระวงศ์ มีความนับถือในความปรีชาสามารถของท่าน จึงมอบของกำนัลมา มอบให้ท่าน ขอให้ได้โปรดรับของเล็กๆน้อยๆนี้ไว้ด้วยเถิด ขงเบ้งคงนิ่งเฉยคล้ายไม่ได้ยิน พอดีมีปลากินเบ็ด ขงเบ้งกระตุกเบ็ดขึ้นมาเห็นเป็นปลาเล็ก ก็โยนทิ้งไป พลางบ่นดังๆว่า ปลาใหญ่ไม่มา ปลาเล็กเสือกมา ไปไป ไปเสียให้พ้น กวนอูได้ฟัง ก็รู้ว่าขงเบ้งเสียดสีว่าตนเป็นปลาน้อย ก็รู้สึกฉุนเฉียว แต่ก็ยังนึกได้ว่าการจะขอให้คนมาช่วยเหลือตน ต้องให้เขาเต็มใจมา มิอาจบังคับข่มขืน จึงสู้อดใจไว้ แล้วกลับมารายงานเล่าปี่ตามจริงทุกถ้อยคำ ฝ่ายเล่าปี่ได้ฟังก็ปรบมือดีใจ กวนอูเตียวหุยงวยงงพิศวงยิ่งนัก เล่าปี่จึงหัวเราะเอ่ยว่า น้องสามใช้กำลังเข้าขู่เข็ญ ขงเบ้งไม่กลัว น้องรองใช้อามิสเข้าล่อ ขงเบ้งก็ไม่ยินดี นี่แหละวีรบุรุษ ผู้ไม่สยบต่ออำนาจอิทธิพล ไม่หลงระเริงตนกับเกียรติยศสลึงคาร ขงเบ้งนับเป็นยอดคนโดยแท้ มาเราทั้งสามคนไปคำนับขงเบ้งด้วยกัน กวนอูเตียวหุยเกรงว่าพี่ชายจะไปประสบกิริยาปรามาสเช่นเดียวกับตน จึงไม่อยากให้เล่าปี่ไป แต่ทัดทานมิได้ ทั้งสามจึงออกเดินทาง โดยไม่มีทหารผู้ติดตาม และไม่นำของกำนัลไปด้วย กวนอูเตียวหุยคิดในใจว่า ครั้งนี้หากขงเบ้งทำกำแหง แสดงกิริยาสามหาว ดูหมิ่นเล่าปี่ ตนจะอัดเสียให้เข็ด แต่พอนั่งม้ามาถึงหน้ากระท่อม กลับเห็นขงเบ้งสะพายห่อผ้ายืนรออยู่ ขงเบ้งคำนับเล่าปี่แล้วว่า ข้าพเจ้าเสียมารยาทไปสองครั้ง ต้องขออภัยท่านเป็นอย่างยิ่ง ครั้งนี้ท่านน้อมตัวมาพบข้าพเจ้าด้วยตัวเอง เช่นนี้ แสดงว่าท่านเป็นยอดคน ผู้มีใจประเสริฐนัก สมควรที่จะลงแรง รับใช้ท่านทำนุบำรุงแผ่นดิน ให้เป็นสุขสืบไป ขงเบ้งใจอ่อน ยอมอุทิศตัวเข้าช่วยเล่าปี่ ฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่น ต้องเผชิญความทุกข์ยากนานับประการ และในที่สุดการก็มิได้สมตามปรารถนา กฎเกณฑ์แห่งแผ่นดินนั้นเป็นไปตามวัฏจักร จะหักวาสนานั้นมิได้แล
ขอบคุณสำหรับการรับฟังนะคะ Kru Beyond ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับการอ่านหนังสือเล่มถัดๆไป แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ